ขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ถ้าเอยมิกรู้ว่าอยู่ไกลขนาดเนี้ยนะเขาเสียใจแย่เลยที่ไม่ได้เห็นหน้าฉันนะ
เสียใจอะไรของแกสนิทกับเขาเหรอ
นี่แฟนคลับอะนะรักเอยมิกยิ่งกว่าป๊าม้าอีกแต่ถ้าไม่ได้เห็นหน้าใกล้ๆนะฉันจะดีจะเป็นจะตายอย่างเงี้ย
อ๋
เข้าใจไหม
อรักยิ่งกว่าป๊ากับม้า ฟ้องป๊าม้าแกแน่
เงียบๆเลยอุตส่าห์พามาทำรายงาน
นี่กูจะทำอะไรตามทันเขาไหมเนี่ย อะไรอะ
คนอย่างเยอะ
เขาพอดีเห็นทำหน้าตลกอ่ะ ก็เลยถ่ายไว้
โห ทำไมน่ารักกันขนาดนี้อะ เอาไงต่อดีอะหน่อยแน่ หน่อยแน่ หน่อยแน่ ดูมันสิ เราอ้างว่าพามาทำรีเสิร์ช โอ้โห
งั้นพวกเราทำงานดีกว่าปะ สัมภาษณ์ไหม
เอาสิ เฮ้ยน้อง
เอาแบบ
เธอ เราขอสัมภาษณ์หน่อยสิ ในฐานะ
ได้สิคะ
ทำไมถึงชอบคู่นี้กันเหรอ
เรารักเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันนะคะรอยยิ้ม การดูแล ความห่วงใยที่เขามีให้กันมันดูแบบ เลียวอะค่ะ ใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงบ้าง
ไง เรียวคืออะไรวะ หน้าเรียวเหรอ จะว่าไปก็หน้าเล็กกันจริงอะ
หนูค่ะเรียวก็คือ is real มันคือความจริง มันคือการที่เรารู้สึกว่าเขาคือคู่จริงไม่ใช่แค่คู่จิ้น
งั้นก็แปลว่าเขาคบกันจริงๆเหรอ
นั่นแหละคือสิ่งที่แฟนคลับต้องการ
ทำไมกูไม่เกิดช้ากว่านี้อีกหน่อยวะ ในวันที่ผู้ชายสองคนรักกันแล้วมีคนยินดีด้วยขนาดเนี้ย ดีจัง
ห้ามถ่ายหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับคือพี่อยากได้รูปน้องสองคนนี้แหละครับ น้องทั้งสองคนเนี่ยสนใจจะไปแคสงานบ้างไหมครับ
แค่